แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเช็คอินที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ครับที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยแพมอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับเขาอยู่ในเขตลาดกระบังวันนี้เราจะเที่ยวกันแบบ
อืม ดีมาก อืม อ่า
one day trip เลยครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะแล้วคุณผู้ชมนะคะที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็เชิญนะคะตรงนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนและรู้ไหมว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกตลาดเก่าหัวตะเข้
อืม ยังไงอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาพบโครงกระดูกหัวจระเข้แถวนี้แหละตรงไหนไม่รู้อ่ะ
จริงมะเนี่ย
ใช่ก็เลยตั้งชื่อนี้เลยอ่ะแล้วตรงที่พวกเรายืนอยู่เห็นไหมมีคลองตรงนี้เป็นจุดตัดสามคลองนะคะมีคลองหัวตะเข้คลองลำปลาทิวแล้วก็คลองประเวศบุรีรมย์
อ๋อ โอ้โห
ในเขตลาดกระบังเนี่ยแหละแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะสัญจรไปมากับเรือคึกคักมากบูชเนี่ยแบบนี้เลยตรงนี้
ครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนนะครับไปเดินชมบรรยากาศริมคลองซึ่งตอนนี้เขาพัฒนามาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยากจะบอกว่ามีที่กินที่ทำกิจกรรมมาเยอะเลยครับผมอืม
อืม โอ้ยเลิศ เยอะเลยใช่ไหมอ่ะแต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเพราะมันเป็นจุดเช็คอินเลยนะเนี่ยตลาดเก่าหัวตะเข้ป้ายตรงนี้เลย
อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะเราต้องมีรูปไปไป่ถ่ายกันนะผมถ่ายคุณก่อนมา
ใช อ่ะมา ขอบคุณมากจ้าเอาตรงนี้นะสวยแล้วยัง
โอ้โหมาครับแพมก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาดรูปพายเรือ
เออ เออ เออ
ร้อยสร้อยเดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังสักหน่อยนะครับหิวมากเลยตอนนี้
เออจริงตอนนี้หอมมากเลยคุณสั่งอะไรไปเมื่อกี้
ผมสั่งผัดไทยไงเมื่อกี้ไปยืนดูคือน่ากินมาก
ผัดไทยกุ้ง
ใช่
สุกี้ไก่
โอ้โห
สุกี้ไก่แน่เลยกำลังแบบผัดเลยเห็นไหมอุ้ยแล้วจริงๆไม่ได้มีแค่ร้านนี้นะคุณผู้ชมขาเนี่ยที่เราเดินมานะมีร้านอาหารเพียบเลยอยากกินอะไรมีหมด
อืม จ้ะ อืม ใช
แล้วก็ถ้าอยากคลายร้อนนะ
่ มีคาเฟ่
ด้านหลังมีคาเฟ่แล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วย
โอ้โห เอาเป็นว่ามานี่นะมาตะเวนเดินเล่นเดินชิลได้เลยครับผม
น่ากินทั้งนั้น อืมชอบมากเลยอ่ะเนาะ
คือเขาปรุงมาแล้วทุกคนคือคุณแม่เขาบอกว่าให้ชิมก่อนปรุงของผมในรสชาติจัดจ้านแล้วนะแค่บีบมะนาวนี่คือเรียบร้อยเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ครับคุณแม่ครับอร่อยมากเลยครับผม โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากมามากันได้เลยครับร้านโกจันรับรองความอร่อยจากรายการแซ่บพาซ่าเลย
อืม
โอ้โห
โอ้ยังไงคะโชว์กล้องหน่อยดิ
ไม่อยากจะอวดนี่มิสหัวตะเข้สองพันยี่สิบสาม
โอ้ย
เป็นยังไงครับ
นี
นี่่
สวยอยู่นะ
อ่า
ตัวจริงสวยกว่านิดนึง
เหรอไหนๆขอเทียบใกล้ๆหน่อย
เออ
มิสหัวตะเข้ เฮ้ย
ตกใจอุ้ยเราสวยอยู่
คล้ายเนาะ คล้ายเนาะเหมือนเหมือนเหมือน
<laughs> อ่ะนี่ดูของฉันสินี่ค่ะทุกคน พ่อไอตะเข้
<laughs>
นี่เลยนะคะเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
เฮ้ย
อุ้ยสวยไหมเอาจริงๆ
รู้สึกอยากลงน้ำขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
สวยมาก
และเราก็อยู่กันที่ไอจอยสตูดิโอครับเดี๋ยวเราจะมาร้อยสร้อยกันแพม
อ่าเป็นกิจกรรมที่ชอบมากอ่ะ
อ่า และเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมนัดคุณเปาไว้แล้ว
อืม
ที่ร้านสี่แยกหัวตะเข้เกสต์เฮาส์
ไปทำอะไร
เราจะไปลงเรือกับแมวเก็บขยะ
โอ้โห โอ้ยกิจกรรมนี้ต้องทำอ่ะเอาแบบนี้งั้นเดี๋ยวไปร้อยสร้อยกันก่อนนะคะ
ใช่ ครับ
นี่เสร็จแล้วคุณผู้ชมน่ารักไหมคะ
โอ้โห
น่ารักเนอะสวยเนอะเออ
อืมผมดูของผมแหวนผมสวยไหม
โอ้สวยอ่ะโอ
อืมใครอยากมาทำกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้นะครับต้องมาที่นี่เลย
้
iJoy Studio ครับผม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปพายเรือกันต่อเนาะน้องแมวรอแล้วไปกันเลย
อืม
สวัสดีค่ะพี่เปา
สวัสดีครับพี่เปา
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะพี่เปาจากร้านสี่แยกหัวตะเข้เนาะ
ครับผม ครับผม
อืม
อ่า
อ่ะผมอยากถามก่อนเลยที่ร้านเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับผม
ก็อาจจะเป็นที่ทำเลครับก็คือเป็นบ้านที่อยู่หัวมุมคลอง
อืม ครับ
อืม
ฮะแล้วก็อยู่ในตลาดเก่าหัวตะเข้
ครับ พอจะทราบไหมว่าอายุของบ้านเนี้ยอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบปีเลยเหรออืม
ก็น่าจะใกล้ๆร้อยแล้วครับ
อืม
โอ้
แต่ตอนที่มาเช่าเนี่ยคือเรียกว่าตลาด ร้างเลยครับ
ครับ
ก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือ
อืม
ค่ะ
เราก็จะเป็นร้านแรกที่เริ่มเข้ามาปรับปรุง
ค่ะ
ครับ
บ้านทำเป็นคาเฟ่สมัยใหม่นะครับ
อืมพี่เปาวันนี้จริงๆเราอ่ะคือตั้งใจอยากจะมาพายเรือกับน้องแมว
ครับ อืม
ครับ
ที่นี่คือโด่งดังเรื่องนี้เลยแต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปที่แบบอยู่ๆอ่ะน้องแมวไปพายเรือด้วยเนี่ยมันยังไง
ครับ ก็น่าจะเริ่มจากอ่าพี่อ่ะคือใช้เรือ ในกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วคือ
ค่ะ
ครับ
พายอ่าไปซื้อของพายเก็บขยะ
อืม
เออ
ค่ะ
พายแมวไปเที่ยวน่าจะเริ่มมาสักสี่ห้าปีที่แล้ว
อ
ครับ
อ่าคือมันก็เริ่มจากว่าเราเลี้ยงแมวแล้วเราพายเรือเนี่ยแล้วแมวเขาเหมือนแบบเฮ้ยเนี่ยไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็
ื ม
เออ
มา ชะเง้อชะเง้ออย่างเงี้ยเราก็เลยลองเอาเรือมารับเขา
ครับ
แล้วเขาก็ไป
เขาก็กระโดดลง
อ๋อแล้วผมถามหน่อยแล้วน้องๆไม่กลัวไม่กลัวน้ำเลยใช่ไหมครับ
จริงดิ
อ่าเขาน่าจะคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย
เหมือนชินแล้วกับที่นี่แล้วนี่
อ๋อ
ใช่
เป็นแมวเลี้ยงซื้อมาหรือว่าแมวจรหรือยังไงอะคะ
ก็มีทั้งจรทั้งที่เราเลี้ยงแม่เขาแล้วก็แม่เขาออกลูกอะไรเงี้ย
โอ้โหเริ่มเยอะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเลย
ขึ้นเลย ไม่มีซื้อเลยเนาะ
อืม
ครับ
เออถ้าเราอยากจะมาลงเรือเก็บขยะกับน้องแมวเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับผม
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นแขกห้องพักก็คือก็จองห้องพักมา
อืม ครับ
คือชั้นบนเนี่ยจะเป็นห้องพักมีสามห้อง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็แขกที่มาพักที่นี่ก็ทุกคนก็จะได้พายเรือกับน้อง
ฟรีเลย
อ๋อ
ฟรีเลยครับ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าไม่
ก็คือ include แล้ว
แล้วก็
ได้จองห้องพักล่ะคะ
ก็อาจจะต้องส่ง message มาแล้วก็เพื่อมาเช็คว่ามันมีเรือว่างไหม
อืม
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ
อืม
รับรองแขกห้องพักเป็นหลัก
เรือเยอะไหม
อ่า
เรือมีแค่สามลำครับ
อ๋อมี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีแขกสามห้องเนี่ยมัน
แค่สามลำ
อืม
ก็เรือเรือก็จะไม่ว่าง
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับพี่เปาก็คือจะสงวนสิทธิ์ให้กับแขกที่มาพักที่เกสต์เฮาส์ก่อนนะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้พักก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ครับ
คือเราก็ ไม่อยากให้คนมองว่าพาน้องมาหากินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
อ่า
ก็คือจะให้บริจาคคนละร้อยอันนี้ก็จะเอาไว้ช่วยพวกเคสแมวจร
ครับ แมวจรจริงๆเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อุ้ยดีเลยนะ
ครับผม
ครับ
แล้วเวลาเปิดปิดนี้ยังไงบ้างคะพี่เปา
ปกติก็จะเปิดสิบโมงปิดหนึ่งทุ่ม
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดก็จะเปิดเก้าโมง
ก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็พวกวันหยุดนักขัตฤกษ์
ส่วนเกสต์เฮาส์เราเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันครับร้านก็เปิดทุกวัน
ค่ะ
ครับผม
ฮะ
อ่ะก่อนที่พวกเราจะไปลงเรือกับน้องแมวกันพี่เปาพอจะแบบแนะนำเมนูอร่อยๆก่อนลงเรือได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็คืออาหารที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่อาหารพิเศษอะไรมากมายนะครับก็คือเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทำเลที่ตั้งอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในชุมชนแล้วก็มีโรงเรียนอะไรเงี้ยเยอะ
เอา
นะ
อืม
เมนูง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
ที่แบบขายดีๆก็เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้น
โอ้โห
อุ้ย
แบบนี้เลยครับถูกใจ
ครับ
ง่ายๆแต่ชอบนะเออ
แล้วก็เป็น ข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือ
ว้าวโอ้โห
อุ้ยไม่
ครับ
หิวแล้วเนี่ย
เออพูดไปแล้วก็แบบว่าน้ำลายเริ่มแบบว่าสอแล้ว
แล้วขอจัดคนละจานก่อนลงเรือนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะอ่ะโอเคตามนั้นเลย
อ่า ครับ
ใครที่อยากเที่ยวแบบ one day trip นะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่ตลาดหัวตะเข้ เพราะที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก สามารถมาได้ทุกวัน ส่วนช่วงหน้าจะมีโปรโมชั่นดีๆจากซาบีน่ามาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย พักสักครู่ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะ
พาซ่า
พาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่ ไฟว์ เอ เอ็ม ค่ะ เป็นคาเฟ่น้ำเต้าหู้สุด special อยู่ในตึกเก่าย่านบ้านหม้อปากคลองตลาดนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ที่นี่นะคะเขายกระดับเมนูน้ำเต้าหู้ที่เราคุ้นเคยเนี่ยให้มันแปลก
ยังไง
แล้วก็ปังยิ่งกว่าเดิม
อืมยังไงพี่ฝน
มีทั้งแบบคั่วเข้มและคั่วอ่อน
เฮ้ยเรานึกว่ามีแต่กาแฟ
อ่านี่ไงนี่ไงที่นี่นะเป็นสูตรเฉพาะของเขาจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบน้ำเต้าหู้นะคะห้ามพลาดร้านนี้เลย
เออ แน่นอนละครับน้ำเต้าหู้ที่นี่นะครับมีกว่าสิบเมนูเลยพี่ฝนไม่ว่าจะเป็นทั้งเซราปี้น้ำเต้าหู้ไอศครีมน้ำเต้าหู้
อืม โอ้ อ่า
น้ำมะพร้าวน้ำเต้าหู้
โอ้โห
หรือที่พลาดไม่ได้เลยคือน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องมีท็อปปิ้งให้เลือกเนี่ยกว่ายี่สิบอย่างเลยพี่ฝน
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วใช่ไหมฮะงั้นเข้าไปเลย
เออ ไปไป
เข้าไปถามก่อนเลย
ฮะ
นี่มีหนุ่มๆให้ดอกไม้พี่มาเหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอีกแล้วนี่ไงเขาติดป้ายอยู่ว่าคุณมีดอกไม้เราให้ไอศครีมฟรี
อ๋อได้กินฟรี
เออ
พี่ฝนงั้นน้องขอดอกนึงได้ไหม
ฮะ เสียตังค์ซื้อมา ไม่ให้
เอาล่ะก่อนเราจะไปกินของอร่อยครับขอพูดคุยกับเจ้าของร้านก่อนสวัสดีครับพี่ต้นครับ
คร
สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะอยากรู้ทำไมร้านถึงชื่อว่า
ับ
ไฟว์ เอ เอ็ม
อืม
ไฟว์ เอ เอ็ม เนี่ยมันคือ quality time ของธุรกิจเราเลยก็คือตีห้าเนี่ยคนจีนนะครับเขาจะต้มน้ำเต้าหู้ให้ลูกไปกินกันในเวลานี้
อืม
ไม่ว่าจะออกให้ลูกไปโรงเรียนหรือว่าตัวเองออกไปทำงานก็คือจะกินเป็นเวลาที่สุดแน่นอน
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นน้ำเต้าหู้ล่ะครับ
จริงๆน้ำเต้าหู้มันก็อยู่คู่กับเราทุกวันอยู่แล้วนะเราก็กินทุกวันอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็เลยกล่าวว่าเอ๊ะสมัยก่อนเนี่ยทำไมกาแฟก็คือกินกันปกติเหมือนรถเข็น
อืม
อืม
แล้ววันเนี้ยมันถูกยกขึ้นมาเป็นระดับแบบเข้าคาเฟ่ได้เรา
เออ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าวันนี้มันถึงเวลาของน้ำเต้าหู้แล้ววันนี้น้ำเต้าหู้ก็ specialty ได้คุณเลือกได้ว่า ไม่ต้องกินรสเดียวมีทั้งคั่วเข้มคั่วอ่อนที่เราพยายามทำอยู่หรือว่ามีมากไปกว่านั้น
อ่า แน่นอนว่าพอมันขึ้นมาเป็นคาเฟ่น้ำเต้าหู้เนี่ยมันต้องโดดเด่นและแตกต่างจากที่อื่นมันเป็นยังไงคะพี่
อืม
อืม
อันดับแรกเลยวัตถุดิบอะครับถั่วเหลืองเราก็ใช้ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือ
ครับ
อืม
เราไม่มีเก็บในระยะเวลาที่นานก็คือคือมาถึงก็ต้มเราก็ทำเลย
อืม แล้วความแตกต่างของน้ำเต้าหู้คั่วเข้มกับน้ำเต้าหู้คั่วอ่อน
อืม ครับ
นอกจากกลิ่นแล้ว
เออมันจะต่างตรงไหนกันอีกครับ
อืม
คั่วเข้มเราทำให้มันมีความต่างของมันที่ชัดก็คือหนึ่งปกติเราต้มกลิ่นถั่วเหลืองชัดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราหาวิธีเทคนิคพิเศษให้มันมีกลิ่น smoke กลิ่นควันฟืนขึ้นมาเหมือนเวลาเรากินกาแฟอเมริกาอเมริกาโน่แบบ
อืม
อ่าอเมริกาโน่
เข้มๆมันก็จะมีความกลิ่นที่แบบว่าเป็นถั่วเป็นอะไรที่มันชัดขึ้นใช่ไหมครับ
อ
เออ
อันนี้ก็เหมือนืกันเราทำให้กลิ่น
ม
taste note มันมันมันแรงขึ้นมันชัดขึ้นดึง
ค่ะ
character มันให้แรง
อืม
แต่ว่าทั้งสองตัวรสชาติก็คือ
รสชาติ
base อยู่ในน้ำเต้าหู้และความหวานหวานมากหวานน้อยก็อยู่ที่คนดื่มแล้วอันเนี้ยใช่ครับ
เลือกได้อีกอาทีนี้อยากรู้เมนูที่ถ้ามาที่ร้าน
อืม
ไฟว์ เอ เอ็ม
อืม
จะต้องสั่งมีอะไรบ้างคะพี่ต้น
จริงๆแล้วตัวน้ำเต้าหู้เราก็พิเศษอยู่แล้วนะพอ
ค่ะ
ครับ
อย่างลูกค้ามาเนี่ยคั่วเข้มค่อนข้างแปลกในการกินน้ำเต้าหู้บอกเอ้ยทำไมน้ำเต้าหู้วันนี้มันมีคั่วเข้มด้วยคืออะไรประเทศ
อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำเต้าหู้ในน้ำมะพร้าวที่บอ
อื
ครับ
กว่าโอเควันนี้
ม
น้ำเต้าหู้ที่มันออร์แกนิกแล้วประจวบเหมาะกับรสชาติของมันที่มันลงตัวกันอย่างแบบไม่น่าเชื่อครับ
อืม
อืม
เราไม่ได้ปรุงแต่งน้ำตาลอะไรเพิ่มเลยความหวานจากน้ำมะพร้าวความหอมของน้ำเต้าหู้มันลงตัว
ค่ะ อา
ปาท่องโก๋เราก็หมักแป้งนวดแป้งเองในร้านของเราคือจะทอดเสิร์ฟใหม่ทุกทุกออเดอร์ใช่
อา ทุกจานอ๋อ
อ๋อ
อย่างสังขยาเนี่ยก็จะเป็น
จิ้ม
ส่วนผสมของน้ำเต้าหู้เหมือนกันที่เราคิดค้นมาเป็นสังขยาน้ำเต้าหู้กล้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับก็จะเป็น
อ๋อมีกล้วยด้วย
ทีนี้เรื่องของน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องที่เห็น
ใช่ ครับ
อืม
บอกว่ามีเครื่องนี่แบบให้เลือกเยอะมากเลย มันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วทำไมเราต้องมีเครื่องเยอะขนาดนี้พี่
ใช่
การมีเครื่องเยอะมันก็เหมือนกับ option ที่เราพยายามจะมีน้ำเต้าหู้ต้องมีเลือกเพราะฉะนั้นอ่ะพอมาที่เครื่องเราก็ต้องมีให้เยอะมากกว่าทั่วปกติ
อืม
โอเค basic สิบตัวแรกอะไรพวก
อืม
เม็ดแมงลัก
เม็ดแมงลักเม็ดแดงถั่วแดงอะไรพวกนี้
เป็นแมงลัก
ต้องมี
มันต้องมีอยู่แล้ว
ฟองเต้าหู้
ค่ะ
เราก็จะมีเพิ่มเข้ามาอาจจะมีแบบเราก็ไปลองทดลองพวกคอนเฟกผงโกโก้หรืออะไรที่มันใส่ได้เรากินแล้วมันโอเคอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือแม้แต่ไอตัวบัวลอยเราก็ทำเองคั่วแบบจากงาดำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
มันก็เลยต้องมีเยอะ
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของร้านพูดมาขนาดนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมแล้ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องขอตัวไปชิมก่อน ตอนนี้ขอบคุณพี่ต้น
ให้อะไรครับ
ขอบคุณมากครับพี่ต้น
มากค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ วันนี้บอกเลยว่าลืมน้ำเต้าหู้แบบเดิมๆไปเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมที่ชอบทานน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็อยากตามมาที่ ไฟว์ เอ เอ็ม เนี่ยมาได้เลย ที่นี่นอกจากเมนูเขาจะแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแล้วยังอร่อยด้วยนะคะ แถมบรรยากาศนี้ก็น่าถ่ายรูปทุกมุมเลยล่ะ
ใช่ บอกแล้วนะครับว่ามาได้เลย อร่อยสุขภาพดี ไฟว์ เอ เอ็ม ครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่ง เดินทางมาก็ง่ายครับ ถ้ารถส่วนตัวจอดได้ที่หน้ากรมที่ดินครับ หรือว่าฝั่งดิโอลด์สยามก็ได้ ถ้ามาด้วย เอ็ม อาร์ ที ง่ายยิ่งกว่า ลงสถานีสนามชัยครับ ออกประตูสี่เดินมาตรงเนี้ย ห้านาทีก็ถึงแล้ว ถ้ามาอย่าลืมเอาดอกไม้มาด้วยนะได้กินไอติมฟรี
อ่า
อุ้ยสดชื่นเชียวล่ะ แน่นอนนะครับว่าน้ำเต้าหู้อร่อยๆแบบนี้ที่ไหนผมว่าที่นี่แหละครับตอบโจทย์แน่นอน ส่วนวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
แซ่บ พลาซ่า